มาแชร์ท่าปั้นก้นง่ายๆทำได้ที่บ้านเลยค่ะ เริ่มจากท่าแรกนะคะ ยกขาแบบนี้นะคะ ออกไปด้านข้างนะคะทำสิบครั้งนะคะ สลับซ้ายขวานะคะ วนไปเลยจ้า ทำแบบนี้นะคะ สิบครั้งนะคะ สามเซตนะคะ หรือจะมากกว่านี้ก็ได้ แล้วก็ท่าที่สองเลยค่ะ ดึงเข่าเข้าหาตัวนะคะ แล้วก็เตะออกไปด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ สิบครั้งนะคะ สลับซ้ายและก็ขวาเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ทำไปเลยจ้า วนไปสามเซต หรือจะมากกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่ชอบเลย ท่าที่สามนะคะ ยืดขาออกนะคะ แล้วก็ยกขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะ สิบครั้ง ทำสลับกันนะคะ ซ้ายขวาท่านี้นะคะ จะได้ก้นเน้นๆเลยค่ะทุกคน ใครที่มีปัญหานะคะ ก้นหย่อนคล้อยนะคะ ท่านี้จะช่วยยกก้นเด้งได้ดีมากๆท่าที่สี่นะคะ นั่งแบบนี้แล้วก็ยืดตัวออกไปด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ ท่านี้นะคะจะได้ทั้งต้นขาก้นและก็หน้าท้องด้วย รับรองว่าสาวๆต้องชอบท่านี้แน่เลยค่ะ ทำเพลินมากๆ ท่าที่ห้านะคะ นั่งแล้วก็ยืดตัวขึ้นแบบนี้นะคะ จังหวะที่นั่งนะคะ ให้ก้นของเราชนแค่ปลายเท้านิดเดียวนะคะ ไม่ต้องนั่งไปเลยนะทุกคน ท่าที่หกนะคะ ชันเข่าและยืดขาออกมาด้านหน้าแบบนี้ และดันตัวของเราไปด้านหน้า สลับกันซ้ายขวานะคะ สิบครั้ง ทำทั้งหมด สาม เซต หรือจะทำมากกว่านี้ก็ได้ รับรองว่าท่านี้จะได้ก้นด้านข้างแบบเน้นๆเลยค่ะทุกคน หรือว่าสาวๆคนไหนที่มีปัญหาขาเบียดนะคะ ท่านี้ก็ช่วยได้ดีเลยค่ะ หลังจากออกกำลังกายแล้วนะคะ ก็อย่าลืมยืดเส้นยืดสายกันด้วยนะคะ คนที่เพิ่งออกกำลังกายใหม่อาจจะรู้สึกปวดเมื่อยนะคะ การยืดเส้นหลังออกกำลังกายจะช่วยลดอาการปวดเมื่อยได้นะคะ ก็ลองนำท่าที่ปางลงในคลิปนี้ไปปรับใช้ได้เลยนะคะทุกคน และนี่ก็คือรวมท่าปั้นก้นที่ปางใช้เป็นประจำเลยนะคะ ลองไปปรับใช้กันดูนะทุกคน มันดีมากๆ